น้ำแช่จะตายไหมผมบอกไม่ตายเพราะว่ามกราบ้านเราฝนไม่ตก มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากี่เดือนละหกเดือนละ
ครับ
หกเดือน
หกเดือน
หกเดือนนี้ฝนตกแต่ไม่ท่วมแน่นอน
ครับ
กรกฎาสิงหากันยาตุลานู้นมันถึงจะมีสภาพอย่างนี้และมีสภาพคือตุลาพฤศจิกาของเดือนนี้เต็มเต็ม
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ตายไหมอย่างเงี้ย
ไม่ตาย
ไม่ตายเพราะว่าของเราเป็นอ้อยผู้ใหญ่แล้ว
ไม่ตาย ครับ
ถ้าอ้อยระบบผมเกินหกเดือนน้ำแช่ไม่เป็นไร ปัญหาคือ ไปชิงปลูกไปชิงอย่างพี่เล็กนี่นี่นี่สภาพนี้
ใช่
อ้อยป้าสี่เดือนละน้องฝ้ายตายหมดเลยทำไมอ่ะก็น้ำมันแช่ไง
ครับ
ดังนั้นเราต้องรู้จักที่ของเราว่าถ้าเราเป็นที่ลุ่มอ้อยนะครับมันทนแล้งแต่ไม่ทนน้ำได้ทำยังไงให้ได้เราต้องบริหารจัดการว่าถ้าน้ำสูงสุดเมื่อไหร่ถ้าน้ำสูงสุดมาประมาณเดือนตุลาปลูกได้ไหมไม่ได้ตุลาพฤศจิกาธันวาปลายธันวาถึงจะปลูกได้และบวกไปอีกหกเดือนแสดงว่าน้ำไม่ท่วมถ้าน้ำไม่ท่วมมาท่วมเดือนที่เจ็ดที่แปดไม่เป็นไร